กระตุ้นตัวเองก่อน <laughs> จะได้มีแรง อันนี้ก็นะครับ แดดเปรี้ยงเลยวันนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับเป็นหมายที่แบบเคยมาตีแล้วก็มัน ผมจะบอกว่า มันต้องมาซ้ำอ่ะ ถ้ามันหายคล่องใจครับ ตอนนี้ก็ออกมาแบบ แทบจะมืดละ เย็นๆนะครับ หาเก็บปลาช่อนแว้นๆก่อนเดี๋ยว จะไปตามล่าชะโดนะครับ ด้วยทีเล็กนะครับแต่ว่า ยังนะครับ ยังไม่ถึงเวลา เฮ้ย กัดอยู่ตรงเนี้ย ตีตั้งไกลมากัดใกล้ๆนี่กัดอยู่แค่ตรงนี้นะ ลองวัดเดี๋ยวลองวัดนะ เดี๋ยวลองวัดดู โอ้โห <laughs> ผมตีตั้งไกลอ่ะ ตีไปตรงนู้น ปลามานอนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็รอกินเหยื่อนะครับ ช็อตกัดไม่เห็นนะครับ นี่ เมนยางแคะนะครับ เก็บปลาช่อนแว้นก่อนเพราะว่า คือ มันลูกปลามันเยอะอะเลยสังเกตนะครับคลองนะลูกปลาเยอะมากปลาน่าจะสมบูรณ์อะ ลูกปลาเล็กนะครับ เยอะสุดๆไปเลยมันมากัดอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมก็เห็นปลาแล้ว ผมเพิ่งลากมาแล้วก็เพิ่งเห็นนะครับว่ามันนอนตรงนี้ ผมก็ชะลอให้มันกัดเลยเนี่ยครับ ตัวนี้ก็ถือว่าส่งนานนะครับ ตัวเลยครับเล็กนะครับตัวครับประมาณเอง ก็กัดติดหมดนะครับกับเม่นยางแคะนะ คือ อยากให้ลองครับเป็นเหยื่อที่แบบตัวนี้คือตั้งใจมาก แต่ว่าออกมาปีกว่าแล้วครับตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ วัดปลาติดง่ายๆนะครับ ไซส์เล็กไม่เป็นไรนะครับเก็บไป โอเคครับผมเดี๋ยวหาตีกันต่อไปนะครับ ก่อนที่จะไปตีชะโดก็เดี๋ยวขอตีปลาช่อนไปเรื่อยก่อนนะครับตามกอหญ้าเนี่ยเพิ่งมานะครับเพิ่งออกมา โอเคครับผมแต้มแรก <laughs> เล็ก เล็กแต่นับหนึ่งนะครับ สุดยอดครับผม สายเดินลุย น้ำไหลดีมากเลยช่วงนี้ โอ้ ปลาน่าจะติดรอบดีนะครับ ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมครับ ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนู้นก็มีนะครับเดี๋ยวข้ามตีข้ามฝั่งกันดีกว่า มีพวกรอบประดักรอบดักปลาไว้นะครับ เราก็นะครับเดี๋ยวลองดูเพราะว่า ห้องน้ำไหลแบบนี้มันจะมีปลาพวกปลาใหญ่มาออกินปลาเล็กนะครับ กัดแล้ว โดน ช่องน้ำไหลนะครับโดนเลย ไม่สวยนะครับ ก็สภาพหมายมันค่อนข้างจะแบบไง น้ำมันไหลลงครับปลามันก็รอกินลูกปลาอีกทีนะครับ ตามคาดนะครับสภาพหมาย ตรงหน้าผมก็มีครับนี่ครับเขาจะดักพวกรอบแบบนะครับ เห็นไหมนะครับรอบสองใบครับดักคู่กันเลย ดักพวกปลาที่มันมาออกินลูกปลาอีกทีนะครับแต่ว่าอันนี้นี่ ผมอาศัยตีแบบ ตีผ่าน พวกน้ำไหลนะครับมันจะมีปลาแบบมากินนะครับ เม่นยางแคระสีแดงครับ สีนี้ปลาชอบครับสีแดง แล้วแต่คนชอบนะครับถ้าคนชอบสีไหนก็ใช้สีนั้นแล้วแต่นะชอบเลย เม่นยางแคระครับผม นี่ครับ ค่อยๆลากครับตีขึ้นฝั่งครับแล้วลากลงเอา เนียนๆนะครับ มีตัวก็เป็นโดนครับ อันนี้ก็ไซส์ก็ถือว่าไซส์โอเคนะ ก็คันก็เป็นคันของ ไทเทเนียมแอร์เกียร์นะครับ ไทเทเนียม weight 87นะครับสำหรับปลาช่อนครับช่อนชะโดก็ได้หมดนะ โอ้ย เสียงน้ำมันดังครับ โอเคครับผมเม่นยางแคระครับ ผมก็ติดครับ ไม่ต้องส่งก็วัดก็ติดนะครับลองดูนะครับวัดปลาติดง่ายครับผม สุดยอด